สวัสดีครับ
เป็นจังไดอหนุ่มเมืองยศโศกหมานตัวเนาะคนมีโศกมีดวงเนาะ
ครับ ครับพอได้ยิ้มอยู่
พอได้ยิ้มอยู่ ได้ยินว่าหลานน้อยบ่ค่อยสำบายเลยบ่อยากกวนซั่นเด้จ้ะเป็นจังไดดีขึ้นไป
ครับ ครับว่าสบายนะพอดี พอต่อขึ้นมาส่งแล้วก็ร้านหน่อยน้ำเหรอพี่น้องน้ำเนี่ยยังมาสวดกันเนี่ยนี่มันกันวันนั้นพอดีผมมัน กระยากน้ำมันแหละเพิ่นเพิ่งว่าเนี่ยถือว่าลูกคนพ่ออยู่พอดีเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ผมก็เลยว่ามีเก้าหนึ่งเก้าบ่ล่ะกับหาศูนย์ศูนย์ผมว่า
อืม
มัน มันบ่มีมันมีแต่ศูนย์สามตัวผมก็เลยบ่จัดหน่อยนะผมก็เลยบ่หยิบไปผมหยิบไปโดน
อืม
ทั้งข้างล่างทั้งสามตัวเนี่ย
อืมดวงอีหลีเนาะดวงคนนี่ล่ะเนาะ
ผมมักหาขนาดศูนย์ศูนย์หรือว่าสามศูนย์ศูนย์ผมจะเอาอยู่ มันมันไม่ศูนย์สามตัวผมเลยบ่หยิบไปนะ
อืม จ้า
กูนั่นนั่นเลยมันหยิบมาตั้งเก้าหนึ่งเก้า
อืม สามตัวท้ายลอตเตอรี่
ครับเพิ่นว่าแปดหนึ่งเก้าหลายใบอยู่เนี่ยผมผมว่าเอาผมเดี๋ยวเก้าหนึ่งเก้า ผมก็ซื้อเท่านั้นล่ะซื้อแค่สองใบน่ะ
อืม นั่นล่ะดวงสิถูกซื้อตัวใดก็ถูกเนาะจ้าเนาะ
ครับซื้อสองใบก็แม่นนี่แหละลงทุนทำนั่นหรอ
จ้าเลขเขาให้มาวิ่งกับเขาไปที่ศูนย์เนาะวิ่งหนึ่งกับศูนย์
ครับกับตัวผมปั้นเลยแหละวันศูนย์
แต่ แม่นแต่ว่าเราบ่ได้จับคู่จ้าเพราะว่ายากหลายอย่างเลยบ่ได้จับคู่ให้เนาะงวดนี้ว่าจั่งใดเฮางวดนี้
ปั้นตัวศูนย์เลยนี่ วันนี้เมื่อคืนนี่นั่งพิจารณาเบิ่งกะวิ่งเก้ากับหนึ่งครับ
อืมในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดนี่วิ่งไปที่เก้ากับหนึ่งแม่นบ่จ้า
ครับ
เก้ากับหนึ่งจ้า อืม
ถ้าให้นักไปที่เลขหนึ่ง
หนักไปที่เลขหนึ่งแสดงว่าหนึ่งมันสิมา
ครับ ครับไปตามสูตรนะส่วนมากถ้าเป็นเลขหนึ่งมามันหรือว่าขายๆแล้วบริศูนย์มันมันถ้าถ้าตัวยุทธายอาจเป็นเลขที่มาอยู่ข้างล่างนะครับส่วนมาก
อืม จ้า
ตามผม
อืม
ไล่เบิ่งวิเคราะห์เบิ่งที่ผ่านๆมาถ้าอยู่ทางหน้าที่เลขเก้านี่เป็นสิเป็นขึ้นบนส่วนมาก
จ้า อืมฟังเอาเด้อจ้ะ เน้นเน้นไปที่หนึ่งงวดวังหันเน้นไปที่ศูนย์
ครับ
จ้ะจับคู่ให้บ่ค่ะองวดนี้คือจั่งใด
เอาเอาอย่างที่ครับจับคู่นะครับสำหรับจับคู่ผมเอาเลขสามเลขหกเลขเจ็ดไปนะครับ
ประกบแม่นบ่จ้ะประกบ
ครับ
มีสาม
แล้วเฮา เฮาเฮาก็รู้จักอยู่แล้วว่าหนึ่งนี่คือของผมเนี่ยมันต้องปักหลักหน่วยแม่นบ่
มี จ้า
ถ้าเฮาเอาสามเอาหกเอาเจ็ดใส่จังซี่มันก็สิเป็นสามหนึ่ง
จ้า
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
จ้า จ้า
ถ้าถ้าสมมติเอาใส่กับเก้ามันก็สิเป็นเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดนะ
จ้าอืม กะเบิ่งเอาเด้อค่ะตัวประกบกับตัวแลนเนาะ
ครับ
จ้าแต่ว่าทางเพิ่นอันทางเอ่ออหนุ่มเมืองยศนี่ เพิ่นสิให้เบิ่งตามหลักตัวใดขึ้นก่อนนี่คือหลักสิบตัวใดลงท้ายคือหลักหน่วยให้เบิ่งดีๆหม้องนี้ เนาะจ้ะ
เพราะว่าผมว่ามันบางหันงวดก่อนนี่หลุดคักๆผมว่างวดมันบ่กล้าหลุดซ้ำผมว่าแล้ว
อืมเลขแล่น
ผมบ่เคยหลุดซ้ำตามเลยผมว่า
แม่นค่ะ เลขแล่นนี่อย่างมากหลุดก็สิเดินต่อสามงวดสี่งวดเนาะอ
ครับแต่ว่า เอฟ ซี บางคนโทรหาผมผมก็บอกอยู่เลขปฏิเบิ้ลเบิ้ลได้แค่ศูนย์ศูนย์กับสามสามเด้อไปปั้นไปที่ศูนย์ศูนย์กันสำหรับเลขเบิ้ลผมก็บอกไปหลายคนอยู่เด้
จ้า อืม แสดงว่า เอฟ ซี ก็สิมานำอยู่เด้ผู้โทรหาเนาะ
แม่นครับเพราะว่ามันศูนย์มาแห้งผมบอกว่าเขาทุกสูตรทุกสูตรนี่ ผมว่า
จ้า อืม
บานผมก็เลยคิดพ่อไปทันนี้ชาวนาคิดพ่อว่าสิว่าร้านน้อยบอกศูนย์ศูนย์งวดก่อน
มันมาออกน้ำก้นอีก
แม่นครับผมผมจะหน้ามึงแล้วงวดก็บอกผมมันก็มาว่าน้ำก้นน่ะนะผมเลยไปคิดน้ำแผลนั่นจุดนั่นน้ำอันนี้ผมว่าเอา
อืม
ศูนย์ศูนย์นั่นแหละวะ
จ้า
คำสามเป็นตัวร่องเด้อครับเลยมีโอกาสที่เบิ้ลได้ผมก็บอกเขาเจ้าหลายคนอยู่ผมโทรหาผม
จ้า สังเกตบ่ออัน ถ้าหลานน้อยบอกนี่เลขมักออกน้ำก้น งวดนี้เขาบ่เล่าหยังแน่บอกเขาบ่สบาย
ก่อนอันว่าสบายแล้วออกโรงพยาบาลไปแล้วบาดไปไปอยู่บ้านอยู่น้ำแม่นั่นแหละก็เลยไข้อีกผมก็เลยออกขึ้นมาบ้านมาอยู่พี่
อืม อืม จ้าก็ยากหลายแนวหลายอย่าง
เพราะว่ามามาเมื่อคืนนี่ครับมาเมื่อคืนนี่แต่ยังนอนได้ไข้ไข้อีกครับมาอยู่บ้านได้
อืม จ้าคนป่วยหลายก็ดูแลสุขภาพนั่นล่ะอจั่งใดก็ได้เนาะ จ้าเลขก็มีประมาณนี้ล่ะ วิ่งหนึ่งเอ่อวิ่งเก้ากับหนึ่งเนาะ
ครับ
ตัวประกบก็มีสามมีหกมีเจ็ดอ่าไปประกบเอาอก็เอามาเป็นแนวทางกันประกบให้ก็สิว่าหลายตัวเนาะอ
ครับ
ก็มักมักชุดใดจัด แต่ว่าก็เด่นไปที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ตามนี้หรือผู้ใดสงสัยหยังก็สิให้เบอร์โทรทางอหนุ่มเมืองยศคือเก่าสอบถามได้โดยตรงเนาะค่ะเนาะเอาฝากหยังถึง เอฟ ซี แฟนช่องแน่อ
ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผมนะครับทางช่องท้าวบรรณานะครับและให้กำลังแรงใจมากนะครับเพราะว่าทางผมก็โอ้แต่ตอนนี้ยากดีพี่น้อง อยากคิดฮอดพี่น้องอยู่อยากเว้าอยากจาอยากคุยน้ำอยู่แต่ว่าหัน ภารกิจการงานยากอยู่หลายอย่างนะครับ ทั้งนั้นนะพี่น้องท่านก็โทรหาผมก็ได้นะครับปรึกษาจะคุยเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้นะ สำหรับคลิปนี้ลงไว้ทำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าโอเคค่ะ รักษาสุขภาพจ้าอ้อขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสามนะจะทวนตัวเลขอหนุ่มเมืองยศนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดจ้า เพิ่นให้วิ่งบนล่างเก้ากับหนึ่งเด้อพี่น้องเน้นไปที่หนึ่งจ้า ตัวประกบเพิ่นให้มาเลขสามเลขหกเลขเจ็ด ประกบคือมีสามมีหกมีเจ็ด แต่ว่าสาบนะบ่ได้จับให้เด้อค่ะให้เอาตัวประกบกะพิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้ามักหนึ่งก็คือสามหนึ่งหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่ง ถ้ามักเลขเก้าคือเก้าสามเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดจ้ะ ประกบเอาเด้อค่ะ มักอยู่เด้ค่ะเก้าหกนี่ มักนำอยู่ แต่ว่าทางอหนุ่มเมืองยศเพิ่นว่าหนึ่งมาแรงเพิ่นให้เน้นหนึ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดสงสัยหยังกะโทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรนี่จ้าศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ติดต่อเพิ่นได้โดยตรงเด้อค่ะสำหรับอหนุ่มเมืองยศ เลขวิ่งเพิ่นสุดยอดจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเสเบิ่งสถิติย้อนหลังงวดวังหัน นี่จ้ะ งวดวังหันเข้าไปที่เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ก็เข้าไปที่ศูนย์เนาะเพิ่นเน้นให้ศูนย์ก็ออกศูนย์ศูนย์พี่น้อง ค่ะกะลองเบิ่งค่ะ หรือว่าผู้ใดอ่ะมือเลขออกเนี่ยโทรไปหาเพิ่นก็ได้ค่ะ โทรไปหาอหนุ่มเมืองยศก็ได้ว่า ตัวใดเป็นตาลงทุนเนาะค่ะ ก็สำหรับเซียนเพิ่นก็สิ อ่านั่งเฮ็ดสูตรเพิ่นอยู่หั่นล่ะจนมือเลขออกพุ่นล่ะจ้ะเพื่อความมั่นใจเนาะค่ะก็ตามนั้นเลยค่ะ ติดต่อทางอหนุ่มเมืองยศได้โดยตรงเนาะค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็นำมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ หยิบยกมาให้อ่าสำหรับผู้มักตัวเลขเท่านั้น สายวิ่งค่ะ จับตาที่ เลขเก้ากับเลขหนึ่งเด้อจ้ะ เอาพี่น้องคลิปนี้กะนั่นแหละค่ะเป็นแนวทางจากอหนุ่มเมืองยศขอบคุญขอบคุณอหนุ่มเมืองยศหลายๆเนาะค่ะเนาะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอน ขอบคุณทุกทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะค่ะขอบคุณทุก เอฟ ซี เนาะค่ะที่ติดตามคลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดเฮงๆรวยๆปังๆเอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง